ระบบความสัมพันธ์กับลูกค้า การสร้างกลุ่มลูกค้า การกำหนดกลุ่มลูกค้าช่วยให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคที่มีความสนใจและต้องการเข้าถึงสินค้าบริการ เมื่อร้านกำหนดกลุ่มลูกค้าแล้ว สามารถวิเคราะห์วางแผนจากรายงาน เพื่อสร้างโฆษณาหรือโปรโมชั่น ให้ตอบโจทย์ได้ตรงตามความสนใจของกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น คลิกที่ตั้งค่าแถบซ้ายของหน้าโปรแกรม เลือกที่การตั้งค่าทั่วไป จากนั้นคลิกที่กลุ่มลูกค้า หนึ่ง คลิกที่ปุ่มเพิ่มเพื่อทำการเพิ่มรายการกลุ่มลูกค้า สอง กรอกข้อมูลกลุ่มลูกค้า สาม บันทึกข้อมูลการตั้งค่าในหน้านี้ การแสดงผลในหน้า พี โอ เอส เมื่อทำการเลือกเมนูอาหารแล้วในหน้าจอ พี โอ เอส กดปุ่มข้อมูลลูกค้า ข้อมูลลูกค้าจะแสดงกลุ่มลูกค้าตามที่ตั้งไว้ในระบบ